สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับ บ่าวเฒ่าจะพาไปตามครับแนวทางของเซียนหนึ่งเดียวงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับไปฟังไปเบิ่งนำกันครับว่างวดนี้เพิ่นจะเน้นให้ตัวใดครับผมงวดที่ผ่านมาครับแนวทางของเซียนหนึ่งเดียวก็ถือว่าแม่นยำอยู่เด้อครับท่านผู้ชมครับ สามโตครับเซียนหนึ่งเดียวให้มาศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า แปด เก้า หก แปดครับ ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า แปดครับถ้าตัดเลนสองโตก็ถือว่ามาบนมาล่างเนาะครับผมครับเอางวดนี้ไปฟังไปเบิ่งนำกันครับว่าเซียนหนึ่งเดียวเพิ่นจะให้แนวทางเป็นตัวใดครับเพื่อตัวเลขถูกใจตรงใจโดนใจเนาะครับท่านผู้ชมจังตามครับ ถ้าบ่ชอบให้ผ่านเด้อครับผมครับแนวทางมีเข่ามีหลุดบ่ว่ากันเนาะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมครับ บ่าวเฒ่าว่าครับแนวทางของเซียนหนึ่งเดียวนี่ก็ถือว่าแม่นยำอยู่ครับผมครับถ้าท่านใดชอบก็จังจัดเนาะครับถ้าท่านใดขัดก็ผ่านครับเอาครับพี่น้องท่านผู้ชมครับไปฟังไปเบิ่งนำกันว่าเซียนหนึ่งเดียวงวดนี้เพิ่นจะเน้นให้ตัวใดครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าไปฟังนำกันพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ บ่าวเฒ่ามาตามตองวดครับเซียนหนึ่งเดียว
ครับผม
ครับ คำนวณได้เลยเป็นบ่ครับงวดนี้ครับผม
ครับคำนวณได้แล้วล่ะครับ
ครับงวดที่ผ่านมาบ่าวเฒ่าว่าก็ถือว่าแม่นยำอยู่นะครับเซียนหนึ่งเดียว
เป็นต้นนานะ
อ่าครับ ชุดสามโตนี่ออกตัวหนาทั้งบนทั้งล่างเนาะเซียนหนึ่งเดียว
ครับ
ครับ
ครับผมมันจับตัวเลขผิดพลาดนะครับ
อ่า ศูนย์เจ็ดสี่ครับ
แต่ว่าผู้ตัด ครับ
ครับ ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์ห้าแปดเนาะครับเซียนหนึ่งเดียว
ครับ
ถ้าตัดบนล่างนี่ก็ถือว่ามาทั้งบนถ้าตัดเป็นสองโตนี่เนาะครับ
มี
ครับ
ครับ มีผู้ตัดเลนอยู่ครับมีผู้โชคดีอยู่ดอกว่าหันก็ได้
โอ้ครับผู้เพิ่นได้นำมันบ่
ตัดเลนได้หลายครับได้น้ำหลายอยู่เพิ่นโทร้มาบอกอยู่
โอ ครับ
ผมแต่ผมก็ตัดเลนคือกันผมก็ได้
อ่า
มันก็เป็นซี่ล่ะข้าเจ้าเบิ่งแนวทางว่าเซียนของเซียนหนึ่งเดียวนี่มันคือยังให้ตัวอย่างไป ให้ศูนย์แปดสามไปมันออกสามศูนย์แปดจังซั่นเขาเจ้าเขาเจ้าไปถือแนวทางแบบนั้นนะ
<laughs> ครับ
มันก็เลยตัดเลนตัดเลนตัวหน้าหลักสิบกับหลักร้อยใส่กันจังซี่
ครับ
อืม
งวดนี้มั่นใจปะครับ
งวดนี้ก็ว่าเพิ่นเลขก็มั่นใจอยู่ที่จับ ใส่กันนี่บ่รู้ว่าสิ เป็น ตัวหน้าตัวหลังแต่ว่าก็มั่นใจเลขอยู่ในนี่แหละครับ มันพยายามเล่นใส่หลักให้ครบหลักก็คือสิ เป็นรางวัลอยู่ล่ะ
อ่าครับ ก็คือ มั่นใจว่าอยู่ในชุดอยู่ในชุดนี้ต้องมีแน่นอนแมันปะครับ
ครับมีแน่นอนล่ะบ่าวเฒ่า
ครับ อืม เอาครับ ก็ลองเบิ่งนะครับเนาะครับเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาแต่ว่าบ่าวเฒ่าว่า
ครับ ครับผม
งวดที่ผ่านมานี่ พลาด พลาดไปนิดเดียวนะครับเนาะศูนย์ห้าแปดนะครับเส้นหนึ่งเดียว <laughs> อ่า
ครับผม มาจับอันนั้นเก้าอันเก้าอันนี้ก็เอามาใส่กันกับเก้า ตัวล่างนี่ก็มาใส่กัน
ครับ
มันเลยจับบ่ถือ
ครับเอางวดนี้ได้ตัวใดครับเส้นหนึ่งเดียวครับ
งวดนี้ก็ สามโตก็ได้ แปดสองห้าครับผม
ครับสามตัวได้ครับท่านผู้ชมแปดสองห้าครับ
หนึ่งเก้าห้าครับ
แปดสองห้าหนึ่งเก้าห้าครับ
สามแปดศูนย์ครับ
สามแปดศูนย์ครับ
ครับผม
สามคู่สามหางคือเก่าเนาะครับ
ครับสามคู่คือเก่าละเลขสามตัว้
โอ ครับผมอืม เน้นหางไหนครับชอบหางไหนเป็นพิเศษครับเส้นหนึ่งเดียว
ก็แปดสองห้านี่แหละครับ
แปดสองห้า
แต่ว่าครับผมสิบอก เอฟ ซี ไว้ว่าก็พยายามตัดตัวตัวหน้าเล่นน้ำแน่ให้เล่นให้ครบอ่ะ
ครับ
ไอ้คู่นี่ผมอยากย้ำว่าเล่นให้ครบแน่บอก เอฟ ซี ไว้ว่าเพราะว่ามัน ไม่รู้ว่าจับสิแบบใดก็สิถือว่าคู่นี่ละมั่นใจที่สุดอ่ะ
ครับ ชุดแปดสองห้านี่มันบ่
ครับผม
โอ้ครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่า
อาเทียคนมัก
อ่าครับ
ครับผม
บ่าวเฒ่านี่มักชุดหนึ่งเก้าห้าดิครับเส้นหนึ่งเดียว
ครับหนึ่งเก้าห้าก็เป็นตัวรองอีกแล้วครับแต่ว่า
ครับ
มันก็บ่รู้คือกันแต่ว่าผมผมมั่นใจตัวแปดสองห้านี่ล่ะ
ครับ แต่ชุดสามแปดศูนย์นี่ก็ถือว่า เลขตัวนี้ดังอยู่นะครับเส้นหนึ่งเดียว
อืม คือคือสูตรนี่มันสูตรสามแปดศูนย์นี่เป็นเป็นสูตรที่ที่ผมให้ไป ออกออกศูนย์ศูนย์แปดสามอ่ะไอ้ ให้ไปศูนย์แปดสามตัวเก้าน่ะมันลงมันลงตัวแบบเก้าล่ะมันเป็นสูตรสามเนี่ยนี่ตัวนี้
ลง โอ้ครับผมครับ
ครับตัวนี้อืมตัวตัวมันเข่าตัวโต๊ดงวดนั่น
เอา ครับสามตัวก็มีแปดสองห้าหนึ่งเก้าห้าสามแปดศูนย์นะครับ
ครับผม
เน้นที่แปดสองห้า
ครับลองมากะหนึ่งเก้าห้านี่แหละก็ดีมาสุดโตนล่ะครับแต่ว่าขอให้
หนึ่งเก้าห้า อ่า
เอฟ ซี เล่นให้เสมอกันดีที่สุดแต่ว่าพวกคุณ
ครับ
<coughs> ใจผมมันมักตัวนี้แหละมักตัวแปดสองห้านี่แหละ
อ่า อ่าให้ตัดเลนเนาะครับสองตัวน้ำเด้อครับท่านผู้ชมครับ เอาส่วนล่างส่วนล่างนะครับเส้นหนึ่งเดียว
ส่วนล่างนี่ก็เก้าหนึ่งครับ
ล่างนี่ เก้าหนึ่ง ครับ
ครับผมสามเจ็ด
เก้าหนึ่งสามเจ็ด
สี่สาม
สี่สามครับ
ครับผม
เน้นตัวไหนครับตัวล่างนี่ครับผม
เน้นเก้าหนึ่งเหรอครับ
เน้นเก้าหนึ่ง ครับ
ครับผม
กลับไว้นำบ่ครับผมหรือจังใด
ให้กลับอยู่ครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะแต่ว่าตัวสองคู่สองคู่ท้ายสามเจ็ดกับสี่สามนี่บ่ต้องกลับครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่กลับไว้
ครับ
อยากให้กลับอยู่ครับ
ครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง
ทั้งเอฟซีก็ได้
อ่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้ากลับไปด้วยครับท่านผู้ชมครับสามเจ็ดสี่สามนี่ตรงๆบ่ต้องกลับครับ
ครับผม
หรือจะชุดหรือ
ถ้าถ้าออกมาก็มามาเต็มเต็มเลยครับ
ครับ ถ้าออกก็คือออกมาตรงๆเต็มๆตามนี้เลย
ครับถ้าบ่ถ้าบ่ออกก็คือหลุดเลยนะ
ชุด <laughs> ครับแต่ว่าส่วน
ครับ บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องครับผม
แต่ว่าของเซียนหนึ่งเดียวนี่เบ้าทว่าจะเข้าชุดสามตัวที่ครับผม ครับ ถ้าตัดเลนนี่มั่นใจ
บ่รู้คือกันแต่บ่ผมว่าสิเข้าย่นละบ่รู้ว่าสิเข้าคู่ใดสามตัวนี่ว่าเพื่อนเปอร์เซ็นต์สูงแต่ว่าความชอบของผมนี่แปดสองห้าซื่อๆ
ครับ
แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ดีดีทั้งทั้งสามชุดแหละครับเนี่ย
ครับ ถ้าตัดสองตัวบ้าทว่าให้ตัดในชุดสามตัวนี่จะแม่นจะแม่นย่ำได้ครับท่านผู้ชม ครับก็แล้วแต่มากละครับผมแปดสองห้าหนึ่งเก้าห้าสามแปดศูนย์ครับจะตัดเด่นสองตัวบนล่างก็แล้วแต่ผู้มีทุนผู้อยากตามเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผู้ทุนหน่อยก็จัด
ครับ ครับผม
จัดตามที่อาจารย์อ่าที่เสี้ยนหนึ่งเดียวเพิ่นให้เด้อครับท่านผู้ชมครับ อ่า เดี๋ยวจะว่าตัดไปตัวเลขจะไล่โตขึ้นนะครับเสี้ยนหนึ่งเดียว
ครับ
ครับ
แม่นอยู่
อ่า
ก็มักตัวใดก็จังเลือกเอาก็ได้กับเบิ่งแนวผู้เบิ่งแนวทางมาแต่ก่อนหน้านั้นก็คงสิรู้แล้วครับว่ามันเป็นมาแบบใด
ครับ
เพราะว่าผมก็ได้ลงในสามงวดสี่งวดเนี่ยเนาะแม่นบ่เราครับ
อ่า สี่งวด
สามงวด
สามงวดนี่มันบ่ครับ
งวด สี่งวด
ครับ
ครับ
อืม
สี่งวดงวดสี่งวดนี่แหละ
ครับ
เพราะว่ามันบางทีมันก็ออกหลักร้อยกับหลักสิบใส่กันจังซี่นะ
อ่า ครับ
มัน ก็แล้วแต่มักครับถ้ามักก็จังจับจังซื้อเบิ่งจังจับลอตเตอรี่เบิ่ง
ครับ
เพราะว่าผมนี่หลายใบแล้วเดี๋ยวนี้งวดก่อนผมก็ได้
อ่า
<laughs> ศูนย์เจ็ด
อ่า
ผมก็ไปตัดเด่นศูนย์เจ็ดได้สามสี่ใบละ
ครับงวดนี้ได้ตัวได้ละครับของเส้นเส้นหนึ่งเดียวได้ตัวได้ครับงวดเนี่ย
ลอตเตอรี่ เพราะผมได้ได้ครบหมดเนี่ย
ครับ
ได้ครบหมด
แปดสองห้าหนึ่งเก้าห้าสามแปดศูนย์นี่บ่ครับ
แต่ว่าผม ครับผมได้มาอย่างละก็ได้ครบอยู่ได้อย่างละสามสี่ใบละ
ครับ อืม
ครับแต่ว่าได้ หนึ่งเก้าห้านี่สิหลายก็เขาอยู่
ครับ
แปดสองห้านี่บ่มันมันบ่มีกะมันมีสองห้าแปดจังสิผมเก่า
อ่า
ก็เพราะว่ามันมาอยู่ในนี่ผมเก่าคือกัน
ครับ
หลายใบอยู่หรอก
ถ้ามันมักเนี่ยเส้นหนึ่งเดียวว่าให้ตัดเลนสองอ่าแปดสองห้าแปดห้าสองแปดสองห้าชุดนี้มันบ่ครับ
ครับผม
ก็แล้ว
แปดแปดห้าประมาณนี้แหละครับ
อ่ะก็แล้วแต่ผู้มักเลยครับท่านผู้ชม
ถ้าผู้ผู้มักก็แล้วแต่ผู้มักมันคนมันดวงของคนกับบ่คือกันแล้วแต่โชควาสนาล่ะครับ
ครับ
พิจารณาเบิ่งเอาครับ
อ่าบ้าวเทาชอบชุดนี้ครับหนึ่งเก้าห้ากับสามแปดศูนย์นี้อยู่ครับผม ครับกติดไว้ถึงสามหางเลยเนาะครับเส้นหนึ่งเดียว
ครับผม ครับสรุปแล้วก็คือสามหางนี่แหละคันผู้ ว่าสิบ่นั่นก็เอาสามหางนี่เสมอกันไว้ก็ดีบ่เป็นหยังครับ
ครับ
กันมานำกันก็คือก็มีโชคมีลาภล่ะครับ
ครับผม เอาบ่าวเฒ่าก็จะรบกวนเซียนหนึ่งเดียวซ้ำนี่แหละครับ ครับ ขอบคุณเด้อครับผมครับสุขภาพแข็งแรงครับเฮงๆรวยๆครับให้
ครับผม
เอฟ ซี รวยไปนำกันเด้อครับเซียนหนึ่งเดียว
ครับผม
ครับผมอย่าเจ็บอย่าจนครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาครับท่านผู้ชมครับ แนวทางของเซียนหนึ่งเดียวเด้อครับผม แคปเอาเด้อครับอ่าแนวทางของเซียนหนึ่งเดียวครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ สามโตครับ แปดสองห้าหนึ่งเก้าห้า สามแปดศูนย์ครับเซียนหนึ่งเดียวว่าให้ตัดเลนสองโตน้ำเด้อครับงวดที่ผ่านมาครับศูนย์เจ็ดสี่ ศูนย์ห้าแปดตัดเลนเข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมครับงวดนี้กับแปดสองห้าเซียนหนึ่งเดียวว่าครับตัดสองห้าแปดห้าสองแปดครับแต่บ่าวอ่าหนึ่งเก้าห้าก็เป็นตัวร่องเด้อเพิ่นว่าแต่ว่าบ่าวเฒ่ามักชุดหนึ่งเก้าห้ากับสามแปดศูนย์ครับตัดเลนหนึ่งเก้าครับเก้าห้าหนึ่งห้ากับสามแปดแปดศูนย์สามศูนย์นี่แหละครับ สองหางนี่บ่าวเฒ่าว่าก็ถือว่าตัวเลขน่าสนใจครับถ้าชอบก็ตัดเลนตัดตัดเลนบนล่างนะครับท่านผู้ชมครับส่วนล่างครับเซียนหนึ่งเดียวฟันธงที่เก่าหนึ่งหนึ่งเก้าครับ สามเจ็ด สี่สามบอต้องกลับด้วยครับตรงๆครับผมครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบกระจัด ถ้าคัดกระพานครับผมครับเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ครับท่านผู้ชมครับช่อง YouTube บ่าวเฒ่า Channel ครับช่อง YouTube บ่าวเฒ่าน้ำโชคครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้เด้อครับท่านผู้ชมครับครับขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ